สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้แดดออก ฝนไม่ตก เข้าสวนไปหาเก็บผลไม้กันเพื่อนๆเมื่อเช้ามืดอยู่เนี่ย เพิ่งจะแดดจะออก เดี๋ยวรีบเข้า ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะตกมาอีก ไป ไปหาเก็บผลไม้กัน ไม่รู้เน่าหมดหรือยัง ไป ไปกัน อากาศดีดีวันนี้ แต่เพิ่งจะดีนะ เมื่อเช้าก็มืด มันอยู่ที่พันธุ์เลยเพื่อนๆ ถ้ามันสุกเต็มที่มันก็หวาน ยายเคยชิมให้ดูแล้วเนาะ เก็บแล้วก็น้ำลายไหลเพื่อนๆ เพิ่งจะกินข้าวอิ่มมานะเนี่ย กินข้าวอิ่มแล้วก็รีบมาเก็บ เผื่อตอนเย็นมันจะตกอีก พรุนก็ไม่รู้ว่าเน่ามา โอ๊ย โอ๊ย ร่วง ชิมแล้วไม่ค่อยหวานเลยเพื่อนๆ เจอฝน ไม่มีสุกไม่เต็มที่หรอกนี่ ไว้เก็บตำดีกว่า เดี๋ยวพาตำ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูข้างหลังนู่นกัน มันไม่ค่อยหวาน เจอฝน โอ้ย ร่วง เก็บไปเถอะ เอานี่นิดอันนั้นหน่อย ไว้กินตอนเย็น ตอนกลางคืน นี่ นี่แบบนี้ นี่ นี่แบบนี้ เปรี้ยวจี๊ด วันนั้นที่ยายกินบอกว่ารับไม่ได้เนี่ย มันก็จะเหมือนลูกมันเลยเนี่ย หน้ามือเป็นหลังมือ ดำกับแดงเนาะ กินเข้าไป อันนี้หวาน อันนี้เปรี้ยว มันเริ่มหมดแล้วตรงนั้น นี่ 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 มาตรงนี้ ตรงนี้ นี่เพื่อนๆ นี่ ตรงนี้ อันนี้ต้นนี้ปลูกนะคะ แต่ก่อนเยอะเยอะ เดี๋ยวนี้ <laughs> เริ่มต้นมันเริ่มแก่แล้ว เละเลยนี่ นี่ มันเจอฝน โอ้ นี่พวงนี้ พวงนี้ พวงนี้ โอ้โห ใหญ่เลย นี่ เละหมดเพื่อนๆ โดนน้ำฝน อันไหนมันสุกๆ มากเละหมด ไป ทีนี้ก็จะไปเก็บบลูเบอรี่ อันนี้แบล็คเบอรี่นะคะ นี่ เดี๋ยวจะเก็บไปฝากพี่หมื่นนะคะ ยายเก็บกินแต่ในต้นก็อิ่มแล้ว พี่หมื่นเขาไม่ค่อยเก็บ เขาไม่ค่อยเก็บกินจากต้นแบบเรา เดี๋ยวจะเก็บไปฝากเขา เอาลูกดำๆ หนูนะคะอันไหนมันดำเต็มที่มันก็จะหวาน อันไหนมันไม่เต็มที่มันก็จะออกเปรี้ยวเนาะ เวลาเราซื้อเขาเก็บมา พรวดพลาดพรืบมันก็ ไม่เหมือนของเราเองเนาะ อันนี้ไม่เหมือนบลูเบอรี่ในป่านะในป่าอีกอย่าง อันนั้นเขาก็เรียกบลูเบอรี่ป่าเนี่ยบลูเบอรี่บ้านเนาะ ยายเขาเก็บก่อนเด้อ ไปนี่ได้แล้วเอาไว้ให้พี่เมินกินเดี๋ยวเราก็จะ ไปเก็บ ลูกพรุนต่อนะคะ ไปทีนี้ไปดูลูกพรุนกัน อยู่นี่แหละไม่ต้องไป ยายจะเดินไปทางนี้ไปหาดูเห็ดด้วย พี่หมื่นไปหาตัดต้นไม้แล้วพี่หมื่น อันนี้ก็ยังอยู่เด้อนี่ นี่ โอ้ยเห็นแล้วก็อยาก ไม่ได้เข้าสวนไม่ได้ มาทำงานในสวนหลายวันแล้วโอ้ย เดี๋ยวถ้าแดดดีอย่างนี้เดี๋ยวมาจัดการนี่ เปรี้ยวปากได้นี่ กินแต่หวานหวานมาหลายวันแล้วไม่ได้กินเปรี้ยวหลายวันเลย โอ้ยกระปุกกระปิก็ไม่ได้ถือมา เว้ยเสียดายเด้เพราะว่าตั้งใจมาเก็บผลไม้ไม่ได้ตั้งใจมากินถ้าเข้าสวนนะพกกระปุกกระปิมาแล้ว เนาะ ไปเดี๋ยวค่อยมาใหม่เดี๋ยวไปเก็บลูกพรุนก่อน แม่ นี่อันนี้ก็ลูกแพรสีเขียวนะคะอันนี้ก็อร่อยนะเนี่ย กำลังอร่อยเลยนี่ อร่อยกว่าสีน้ำตาลที่ยายกัดกินวันนั้นอีกมันจะออกรสเปรี้ยวหน่อยหนึ่งอันนั้นมันออกรสเหมือนฝรั่ง อันนี้จะออกเปรี้ยวแต่ไม่เปรี้ยวมาก นี่ เต็มต้นเลยนะคะนี่เต็มเลย แต่สีเขียวมันมองไม่เห็นนะคะนี่ นี่ นี่โซนอยู่นี่ โอ้ยวันนี้อากาศดีจังเดี๋ยวไปรีบเก็บลูกแพรไอ้ลูกพรุนเดี๋ยว หาใส่ชุดทำงาน มาถอนหญ้าดีกว่า ไปปลูกผักสลัดต่อ วันนั้น นั่นกินหมด ตุทากินนี่อันนี้ก็แอปเปิลนะคะดู มันร่วงเพื่อนๆ ดูมันร่วง นี่ เริ่มจะสุกแล้วสุกก่อนเพื่อนแล้วนี่ นี่กำลังอร่อยเหมือนมะม่วงเลยทีนี้ เปรี้ยวๆหวานๆไม่เปรี้ยวมากแล้วก็ฉ่ำๆวันก่อนที่ยายกินมันยังไม่ค่อยมีน้ำมันยังไม่ฉ่ำเนาะไอ้ลูกเล็กๆที่ยายเคยจิ้ม กะปิกระปุกกะปิ โอ้ยโน่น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 โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่เพื่อนๆ ไปไม่ได้ตั้งใจมากินนะเนี่ย เพราะว่าเพิ่งกินข้าวอิ่มมาเอ้ยดูดิ สวยเนาะ แบบนี้แหละเขากำลังเอาไปทำขนมกำลังอร่อย มันติดเปรี้ยว ไปเก็บพรุนกันไปเก็บพรุนกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน พี่เมินตัดกิ่ง ตัดกิ่งอันไหนที่ว่ามัน แก่ๆไว้ทำฟืน นี่เดี๋ยวมาดูพรุนนี้ พรุนดังพรุนเดิม พรุนไม่มีผสม <laughs> ไอ้พรุนโน้นมันผสมโน่นผสมนี่ไปเนาะ อันนี้พรุนดังพรุนเดิม เหมือนกับว่าสมัยก่อนนะมัน อันนี้คือพรุนแท้ๆเลย พรุนจริงๆนี่ อุ้ยอันนี้ก็กำลังน่ะ ไปทำอะไรนะ วันนั้นปีที่แล้วยายเคยทำแช่อิ่มเอ้ยนี่ กำลังแช่อิ่มเลยเพื่อนๆเอ้ย ทำก็ไม่ได้กินอ่ะเพื่อนๆมันเยอะเกิน เนาะเดี๋ยวหมดหน้าผลไม้ยายก็กลับเมืองไทยอ่ะเพื่อนๆมาอยู่แค่2 เดือนก็ผลไม้ก็เริ่มสุกแล้ว ถ้ายายอยู่นี่ทั้งปีนะยายทำไว้เยอะอยู่ ทำไว้ก็ไม่ได้กินก็เสียดายของนะ บอกว่าบางคนบอกทำเอาไปไว้เอาไปเมืองไทย ดูการเดินทางของยายก่อนเด้อเพื่อนๆเอ้ย เดินทางไปเมืองไทยลำบากลำบาก แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ <laughs> ไม่ใช่ว่า จะเอาไปได้หลายกิโลเนาะ นี่ เอาไปได้นิดเดียวเอง เดินทางลำบาก นี่ไง มีอยู่ 3-4 ต้น มีอยู่หลายต้นอยู่แต่ตัดทิ้งหมด ไป เหลืออยู่เยอะแค่ไหนไม่รู้ แล้วอยู่แต่สูงๆ เก็บไปไว้ก็ เน่า ไหนล่ะโอ้โห โอ้ยหนูดูเพื่อนๆเอ้ยผึ้งมันเจาะกินเหลือไว้ให้ยายครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง <laughs> แล้วยายก็เก็บก่อนนะ เจาะกินเหลือไว้ให้ยายครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง <laughs> ดูสิ <laughs> นี่ หมดแล้วนะคะเพื่อนๆ เร็วเนาะ ฝนตกตก ต่อไปก็จะกินพันธุ์เนี้ย นี่ คนละสีกันนะคะ นี่ เห็นไหม พันธุ์นี้มีอยู่สองต้น แต่ว่าไม่ค่อยดก อยู่ต้นข้างๆ นี่แหละ นี่ต้นนี้ อันนี้ต้นที่ยายเก็บเมื่อกี้ นี่ มีอยู่สองต้น มันยังเขียวๆ อยู่เลย เห็นปะนี่ เนาะ ลูกกลมๆ เนาะ นู่นข้างบนมีอยู่ ถ้าเกิดมันทำหนอนไม่กินมันก็พอได้กินอยู่ แต่มันส่วนมากหนอนเจาะเนาะ นี่อีกต้นหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้ลูกแพร นี่ นี่ต้นหนึ่ง นี่ โอ้ กิ่งนี้น้อยๆ ติด อันนี้เน่าแล้วนี่ อันนี้ลูกพรุนหวานเจี๊ยบไม่ติดเลยสักลูกหนึ่ง เหมือนกับว่าเป็นโรคเลยใบหงิกๆ เนี่ย สุกสีเขียว หวานมากเลย หวานเหมือนอ้อยเลยเพื่อนๆ กลิ่นก็แรงแรง โอ้ นี่ติดลูกหนึ่ง อุ้ย ดูเหมือนจะสุก โอ้ย ผึ้งสุกแล้วแหละนี่ ออกเหลืองๆ นะ ผึ้งอยู่ในนั้นเลย ตัวนะ นี่ ถ้าไม่สุกมันเขียว อันนี้มันออกเหลืองๆ หน่อยนึง หมดแล้ว เริ่มอร่อยแล้ว ไปเก็บถั่วไหนล่ะ ไก่ พี่เหมือนไปทางไหนแล้ว ไก่ยายอยู่ทางไหนเนาะ ไก่ อากาศดีมากเลยเนาะ โอ้ เดินมาเจอแอปเปิลต้นนี้ เพื่อน โอ้ ดูดิ มันจะสุกแล้ว โอ้ย เก็บไปกินสักลูกหนึ่งสิ เป็นยังไง อันนี้พันธุ์มันอย่างนี้นี่เองนะ มันไม่โต พันธุ์มันเล็กๆ อย่างนี้ แต่ว่าถ้ามันไม่ดกมันก็จะโตกว่านี้นิดนึง โอ้ แอปเปิลสุกแล้วเพื่อนๆ แอปเปิลสุกแล้ว ดู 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 มา ยายขอเก็บถั่วก่อน ดูดิ ถั่วยายล้มระเนระนาด นี่ถั่วไทย โอ้ย ดกมากเลย แต่ยังไม่โต ยายก็จะเก็บเอา อันไหนแก่แล้วก็เอาไว้ทำพันธุ์เนาะ วันกำลังจะเริ่มเก็บฝน ยายขอเก็บ ไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอก มันล้มระเนระนาด มันต้องแหวกหา ฝนตกมาใหม่มาอีกเนี่ยน่าจะออกดอกอีกเห็นไหมนี่ นึกว่าจะเยอะไม่เยอะเพื่อนๆแค่นี้เนาะที่เหลือก็เอาไว้ให้มัน เอาเมล็ดมันนี่ดอกไม้ยาย น่าเสียดายเนาะล้มน่าเสียดายยายไม่เห็นมีดอกสีเหลือง ยายเพิ่งเห็นเฟซบุ๊กเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วมันเตือนยายมา สวยสวยสีเหลืองไม่มีเลยสักอันเลยในนี้ น่าเสียดายเนาะมันอาจจะไม่ทนหนาวแบบพวกนี้หรือเปล่าข้าวโพดก็โหยของไทยเรายังไม่เห็นมีวี่แววเลยไปเพื่อนๆแค่นี้แหละนายายไปเปลี่ยนใส่ไอ้นั่นมาทำสวนต่อเนาะอากาศดีปะแค่นี้แหละคลิปนี้แค่นี้แหละเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ